สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับเข้ามาจารึกแสวงบุญกันครับณที่สูงครับเป็นเขาย่อมๆสูงประมาณ 200 เมตรจากน้ำทะเลนะครับ นี่คือวัดพระธาตุดอยคำครับเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดแห่งนี้ครับเขาได้บูรณะขึ้นมาดูสวยงามดูใหม่ครับแต่จริงๆแล้วครับเขาเป็นวัดเก่าครับเป็นวัดเก่าอายุ 1,300 ปีแล้วนะครับสร้างสมัยฮะลูกชายของพระนางจามเทวีนะเป็นผู้สร้างขึ้นมาครับโอ้โหเก่าแก่มากๆครับแล้วขึ้นมาจอดรถเสร็จเราจะเห็นพระพุทธรูปครับองค์ใหญ่โตมากๆครับเป็นพระทรงปางมารวิชัยนะครับ ที่เราจะเห็นเด่นฮะแล้วเราก็มาถ่ายรูปณบริเวณจุดนี้ก่อนครับเดี๋ยวรถที่เราจะเข้าไปด้านในเป็นไฮไลท์สำคัญอยู่ด้านในนะครับก็มีพระบรมสารีริกธาตุครับแล้วก็ไปกราบไหว้ฮะหลวงพ่อทันใจอันศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งตลอดทางที่เราขับรถมาก็จะมีร้านค้าขายพวงมาลัยดอกมะลินี่เต็มไปหมดนะครับเยอะมากๆเลยครับขับเข้ามาพี่วุฒิก็งงว่าเอ๊ะทำไมเห็นคนก็โบกมือกันครับเขาขายฮะขายพวงมาลัยดอกมะลิครับเยอะมากๆครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปด้านในครับแล้วด้านนอกครับเขาจะเป็นเรื่องราวเรื่องราวเกี่ยวกับพระนางจามเทวีครับก็มีรูปของพระนางจามเทวีครับแล้วก็มีรูปยักษ์มีรูปลิงประวัติต่างๆครับเป็นที่มาของพระนางจามเทวีว่าสมัยเด็กๆนะเกิดมาแล้วใครเอาไปเลี้ยงพี่วุฒิเคยเล่าไปแล้วนะครับเคยเล่าไปแล้วครั้งหนึ่งในคลิปแห่งคลิปของพี่วุฒินะครับในช่องนะครับแต่มาวันนี้ครับพี่วุฒิก็มาเชียงใหม่ครับเราก็กราบขึ้นมาขอพรให้หลวงพ่อทันใจกันนะครับณบนที่สูงครับชีวิตเราจะได้สูงส่งใช่ไหมครับเราก็มาถ่ายครับก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในฮะพี่วุฒิจอดรถเสร็จพี่วุฒิก็เดินมาฮะก็มากราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่โตมโหฬารมากๆครับแล้วก็มากราบไหว้ฮะพระนางจามเทวีครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับตอนนี้ครับพี่วุฒิขอบอกบุญครับทางวัดฮะวัดเขากำลังจะคิดจะสร้างฮะสร้างยักษ์ครับท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมครับนี่ขึ้นมาที่ขาครับโอ้โหคงจะใหญ่โตมโหฬารมากๆครับถ้าสร้างเสร็จนะครับแล้วมากราบไหว้ฮะหลวงพ่ออุปคุปครับ เป็นสถานที่อยู่บนเขาฮะแต่ว่าจุดชมวิวก็สวยงามมากๆวันนี้พี่วุฒิถ่ายออกมาให้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างครับเดี๋ยวเราจะพาไปฮะสารพัดมีทุกสิ่งทุกอย่างครับเหมือนอย่างทุกคนมาเที่ยวกับพี่วุฒิเลยนะครับนี่คือบรรยากาศครับพระธาตุฮะพระธาตุดอยคำครับเห็นไหมครับตอนนี้ฮะแต่ละวัดทางเชียงใหม่ครับเขาคงได้เงินมาฮะปฏิสังขรณ์ออกมาสวยงามครับทาสีลงรักปิดทองเด่นเป็นสง่าครับโดยเฉพาะฮะพี่วุฒิมาที่เชียงใหม่หลายๆวัดครับตอนนี้ก็กำลังปฏิสังขรณ์อยู่นะครับนี่คือฮะบรรยากาศครับโอ้โหเนี่ยวัดนี้ดังมากๆเลยครับคนมากราบขอพรฮะกับหลวงพ่อทันใจแล้วครับกราบแล้วสมหวังเสร็จสมหวังครับก็เอาฮะพวงมาลัยครับพวงมาลัยดอกมะลิเนี่ยโอ้โหหอมฟุ้งไปหมดเลยครับณสถานที่แห่งนี้พี่วุฒิก็ถ่ายดูตอนนี้พี่วุฒิมาตอนเช้านะครับตอนเช้านี่ดอกพวงมาลัยมะลินี่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าโอ้โหภาคบ่ายๆนี่มโหฬารเลยครับเยอะเยอะจริงๆเลยครับณสถานที่แห่งนี้คนเอามาถวายครับมันเป็นการแก้บนครับหรือมากราบไหว้หลวงพ่อทันใจครับแล้วก็มากราบขอพรครับเป็นพระองค์ไม่ใหญ่ครับเห็นไหมครับองค์ไม่ใหญ่แต่ว่าผู้คนหลั่งไหลมาเยอะมากๆครับแต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆคนจะมาที่นี่ เยอะครับ หาที่จอดรถยากเหมือนกันนะขึ้นมาหน้าที่วัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะครับ ก็มาเช้าๆครับจะได้ไม่ต้องเดินไกลครับ ถ้าเกิดมาสายนี่โอ้โหกว่าจะถึงหลวงพ่อทันใจเดินจากเขาที่ขึ้นมาสูงพอสมควรเหมือนครับเห็นไหมครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับเรามาเนี่ยพี่วุฒิมานั่งกราบหลวงพ่อทันใจอยู่ฮะกลิ่นของดอกมะลิก็จะฟุ้งกระจายหอมฮะหอมเย็นๆสบายๆครับชิลๆครับนี่คือบรรยากาศถ่ายมาให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับเหมือนอย่างว่าทุกๆคนครับมาเที่ยวทริปกับพี่วุฒิเลยครับพี่วุฒิไปณสถานที่แห่งใดครับก็จะถ่ายออกมาให้อย่างละเอียดเลยครับเราไปเที่ยววัดกันครับเราไปสะสมเสบียงบุญกันนะครับคลิปของพี่วุฒิจะมีเป็นลักษณะว่าสายมูแล้วก็สายวัดซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่หน้าฝนหรือหน้าหนาวเราก็ไปเที่ยวตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับคาเฟ่จะมีน้อยมากๆนะครับนะมาเที่ยววัดกับพี่วุฒินะครับมาจารึกแสวงบุญกันนะครับมาทำบุญสร้างเสบียงบุญครับพี่วุฒิทำเป็น guideline ครับว่าเรามาที่เชียงใหม่ครับเราจะไปเที่ยวที่วัดไหนครับวัดเด่นๆวัดดังๆครับวันนี้ทริปนี้พี่วุฒิมาเชียงใหม่นี่มาเที่ยววัดดังๆหลายวัดมากๆครับที่สายมูเข้ามาฮะสายมูเข้ามากันมากราบไหว้ขอพรครับเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับแล้ววัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดครับวัดพระธาตุดอยคำครับดอยคำอยู่บนภูเขานะครับบนภูเขาย่อมๆครับซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดสุวรรณบรรพตนะครับสวยครับสวยจริงๆนะครับสถานที่แห่งนี้เขามา สร้างไว้ฮะเห็นไหมครับแล้วนี่เป็น ปกติถ้าเกิดว่าขึ้นมาเดินบันไดขึ้นมาก็ได้ครับบันไดพญานาคครับเดินขึ้นมาสูงสูงพอสมควรนะครับสูงพอประมาณเหมือนกันแล้วเราขึ้นมาณจุดนี้เราก็จะจุดชมวิวครับชมวิวเมืองเชียงใหม่ครับเราจะเห็นฮะป่าเขาลำเนาไพรครับแล้วก็จะเห็นพระฮะพระยืนครับพระยืนพระพุทธเบิกฟ้าประทานพรนี่ก็องค์ใหญ่มากๆครับเห็นเด่นเป็นสง่าครับเราขับรถมาฮะยังไม่ทันขึ้นมาเราก็จะเห็นฮะจะเห็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์แรกๆที่พี่พุทธถ่ายครับแล้วก็องค์นี้ฮะองค์นี้ก็สูงจะเห็นครับพระพุทธเบิกฟ้าประทานพรก็เรามากราบขอพรกับท่านกันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับนี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศบนจุดชมวิวครับตรงนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนฮะหน้าฝนมายืนตรงระเบียงหน้าองค์พระองค์ใหญ่นี่นะครับมองลงไปข้างล่างครับเราจะเห็นทะเลหมอกครับทะเลหมอกที่ปกคลุมไปหมดนะครับแต่มาวันนี้ครับพี่วุฒิไม่มีทะเลหมอกนะครับเราก็มองสามารถมองเห็นบ้านเรือนครับบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องของเมืองเชียงใหม่ได้อย่างสวยงามครับเห็นไหมครับเรามากราบไหว้ฮะพี่วุฒิถ่ายอย่างละเอียดนะครับใครที่สนใจฮะมาเชียงใหม่แล้วอยากจะมากราบขอพรกับหลวงพ่อทันใจครับจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าครับมากราบครับพระบรมสารีริกธาตุครับก็เชิญฮะมาที่เชียงใหม่แห่งนี้ไม่ไกลครับอยู่ในตัวเมืองครับแล้วเราก็ตรงนี้ก็จะมีฮะมีพระพุทธไสยญาติครับพระพุทธไสยญาติเรามากราบขอพรครับนะครับตรงจุดชมวิวครับด้านหลังของวัดนะครับด้านหลังและด้านหน้าพี่วุฒิก็ไม่ทราบแต่พี่วุฒิขับรถขึ้นมาจอดเสร็จแล้วพี่วุฒิก็เดินมาแต่ว่าบางคนก็เดินจากบันไดเมื่อกี้คนที่แข็งแรงก็เดินจากบันไดขึ้นมาครับบันไดพญานาคก็สูงครับเห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศครับแล้วพี่วุฒิก็ออกมาฮะออกมาหน่อยก็เราก็มาเจอพระพิฆเนศครับที่นี่เขาสายมูไม่ควรพลาดนะครับมีให้ทุกคนกราบหลายหลายอย่างเหลือเกินหลายองค์ประกอบครับใครเป็นลูกศิษย์ของใครก็เห็นแล้วก็มากราบไหว้ขอพรกันครับแล้วพี่วุฒิก็เดินออกมาครับออกมาแล้วเราจะลงนะครับพี่วุฒิเดิน มาหนึ่งรอบนะครับ มานี่เรามีงานครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ ลูกนิมิตก็คนปิดทองเหลืองอร่ามไปเลยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิครับจะเอาภาพดีๆครับ เอาสิ่งดีๆครับ เอาวัดวาอารามครับ ธรรมชาติสวยๆ วัดที่เด่นๆครับ เด่นๆของแต่ละจังหวัดของอำเภอเมืองนะ ก็มาถ่ายมาทำให้ทุกคนได้เห็นได้ชมนะครับ ดูวัดก่อนครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันครับ เราถ้าเกิดเราผ่านไปจุดไหน ดอกมุ้งดอกไม้มีที่ในช่องของพี่วุฒิเนี่ยมีหลากหลายครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ สรรหามาให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับ เหมือนอย่างได้มาเที่ยวทิพย์กับพี่วุฒินะครับ วันนี้พี่วุฒิกราบสวัสดีครับ พี่วุฒิอยู่ที่พระธาตุดอยคำครับ อยู่ที่อำเภอเมืองครับ เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้า สวัสดี